หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดี นับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับให้ดี นับอีกที
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูพี่นิคอีกแล้วนะคะ เอ๊ะแล้ววันนี้เราเจอกันเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วคะเด็กๆเด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะเด็กๆวันนี้เราเจอกันเป็นวันที่สามแล้วนะคะ แล้วเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เด็กดีโตไปไม่โกงค่ะ อ่าแล้วเด็กๆจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้สองวันเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันไปบ้างแล้วคะเด็กๆอ่าวันที่หนึ่งเราได้เรียนรู้เรื่องความซื่อสัตย์ วันที่สอง อ่าเก่งมากค่ะ มีความรับผิดชอบ แล้ววันนี้วันที่สาม เราจะมาเรียนรู้เรื่อง รักความเป็นธรรม รักความเป็นธรรมคืออะไรคะเด็กๆเด็กๆอยากรู้ไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆคนไหนอยากรู้แล้วเอามือจับผม เอามือจับหู เอามือจับหัวไหล่ เอามือจับจมูก เอามือจับแก้ม เอามือจับหู อ่าเก่งมากค่ะเด็กๆเอาค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
หน่วยการเรียนรู้โตไปไม่โกง วันนี้เรียนรู้เรื่องรักความเป็นธรรม การรักความเป็นธรรมคืออะไรคะ การรักความเป็นธรรมก็คือการมีคุณธรรมนั่นเอง การมีคุณธรรมมีอะไรบ้างอ่ะการช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีเรื่องเดือดร้อน เช่น เมื่อเราเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนหกล้ม เราก็ต้องไปช่วยพยุงเพื่อนลุกขึ้นนะคะ ต่อไปการรู้จักยอมรับผิดเมื่อเราทำความผิด และต้องรู้จักพูดคำว่าขอโทษครับ ขอโทษค่ะ ด้วยนะคะ และเมื่อเพื่อนขอโทษเด็กๆแล้ว เด็กๆหายโกรธไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆหายโกรธ แสดงว่าเด็กๆเป็นเด็กดี รู้จักให้อภัยแก่เพื่อนๆ เก่งมากๆเลยนะคะ
รักความเป็นธรรม รักความเป็นธรรมก็คือการที่เด็กๆเป็นเด็กดีมีคุณธรรม ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นนะคะอ่าเด็กๆจะต้องรู้จักการรอคอย เวลาที่เด็กๆรับอาหารหรือรับสิ่งของเด็กๆก็จะต้องเข้าแถวต่อคิวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะอ่าแล้วเวลาที่เด็กๆทำผิดนะคะ เด็กๆก็จะต้องรู้จักขอโทษ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ต้องพูดว่าขอโทษครับ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็ต้องพูดว่าขอโทษค่ะอ่าเป็นยังไงคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องทำได้ค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้กันนะคะ ค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้มาส่งคุณครูด้วยนะคะ และก็ต้องรบกวนผู้ปกครองถ่ายรูปขณะที่เด็กๆทำใบงานส่งเข้าในไลน์กลุ่มห้องด้วยนะคะ ไว้เจอกับคุณครูได้ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย